สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องโปรแกรมนะฮะที่เขียนให้น้องเขา เอ่อซึ่งน้องเขาเอาไปทำเครื่อง อะไรผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่เขาเขามีคอนเซปต์อยู่ว่าสามารถตั้ง ตั้งเวลา แอล อี ดี on off ได้ ผมก็เลยทำอะไรที่มันง่ายๆเป็นโปรแกรมสามารถโปรแกรมได้ ซึ่งโปรแกรมก็จะประกอบด้วยโครงสร้างหลักๆอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของเบอร์โปรแกรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ รายละเอียดที่อยู่ในโปรแกรม อย่างเช่นโปรแกรมที่หนึ่งนะฮะ โปรแกรมที่หนึ่ง on เวลาเท่าไหร่กี่รอบนะฮะ off เวลาเท่าไหร่กี่รอบอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในแต่ละโปรแกรมก็สามารถปรับค่าได้ ผมใช้ลักษณะของตัวแปรแบบ array มาจัดการเพื่อที่จะให้มันมันง่าย บอร์ดหรือวงจรเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ ซึ่งวงจรผมก็ใช้บอร์ด Arduino ธรรมดาพอดีน้องเขาส่งมาให้ น้องก็ส่งมาให้ประมาณนี้ว่าให้สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็ให้สามารถเก็บค่าได้ว่า แม้กระทั่งไฟดับหรืออะไร ถ้าสมมติว่าตั้งโปรแกรมอะไรเอาไว้แล้ว สามารถเก็บค่าได้ ผมก็เลยทำเอาไว้ให้มันให้มันดูง่ายๆ ในขณะที่ทำแล้วเนี่ยผมก็เอาตัวโปรแกรม มาอธิบายให้คนอื่นได้รับรู้ว่า มันอาจจะมีประโยชน์ต่ออีกหลายๆคนก็ได้ ผมก็เลยถือโอกาสอธิบายซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะฮะว่า มันเป็นยังไงบ้าง เอามาดูกันเลยนะฮะ ตัวซอฟต์แวร์นะฮะ ตัวซอฟต์แวร์ที่เขียนเอาไว้เนี่ยเขียนบน เจ้าตัว Arduino ผมว่าอธิบายเป็นส่วนก่อนนะฮะ ส่วนแรกก็เป็นส่วนของ แอล ซี ดี ซึ่งทำงานอยู่สองบรรทัดเนี่ยก่อนที่จะเข้าฟังก์ชัน Setup นะฮะก็จะมีอยู่สองบรรทัด ตัวที่สามก็คือตัว e square prom e square prom ก็คือที่ผมบอกว่าดึงปลั๊กแล้วมันยังจำโปรแกรมได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราตั้งอะไรไป อย่างเช่นเนี่ยฮะเราตั้งตั้งค่าสองหรือโปรแกรมสามเอาไว้ อย่างนี้เราถอดไฟเราเสียบปั๊บนะครับ มันก็ยังขึ้นโปรแกรมสามเป็นปกติอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นกระบวนการพวกนี้เนี่ยเราสามารถสร้างได้ด้วยด้วยวิธีการที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนักนะครับ ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันแรกที่เราต้องเรียกเรียกใช้ ตัวต่อมาก็คือการประกาศค่าใช้ อ๋อต่อไปโปรแกรมของเราเราจะไม่ใช้เจ้าตัว Digital Read เพราะว่าต่อไปเราจะใช้แค่ปุ่ม up กับปุ่ม down เนี่ยฮะแล้วส่วน แอล อี ดี เราก็ใช้คำว่า แอล อี ดี on กับ แอล อี ดี off ซึ่ง Digital Read ไอ้ Digital Write ตรงเนี้ยเราจะไม่ใช้ เอามาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปก็คือตัวแปร count off ก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าตัวแปรตัวนี้มันก็จะเป็นตัวนับกว่า แอล อี ดี มันจะดับอะไรประมาณนั้น ไอ้ตัวนี้ก็คือ num หมายถึงว่าตัวแปรของเราหรือฟังก์ชันของเรานั้นเลือกได้กี่ตัว ถ้าสมมุติว่าเราเลือก num count ตัวนี้เป็น หก โปรแกรมของเราก็สามารถกดได้ หก ตัว แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น ยี่สิบ โปรแกรมของเราก็สามารถใส่ค่า ยี่สิบ เข้าไปได้เลยนี่ฮะ ยี่สิบ แล้วมันเกี่ยวโยงกับอะไร นี่คือตัวสาระสำคัญของโปรแกรมนะครับ Data ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นรอบนั่นแหละฮะ ตัวนี้ฮะ นี่คือตัวที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นี่คือรายละเอียดว่าโปรแกรม ศูนย์ โปรแกรม หนึ่ง โปรแกรม สอง แล้วตัวต่อมาก็คือตัวแปรโปรแกรม ตัวแปรโปรแกรมที่เรามาทำการเรียกใช้แต่ละโปรแกรม ตัวโหมด status ก็คือสถานะของเออการสั่งงานตัวนี้ยังไม่ได้ใช้แต่เขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อนว่าถ้าสมมุติว่าสถานะนี้คือสถานะ run สถานะ setup สถานะอะไรก็การตั้งค่าอะไรก็ว่ากันไปอีกเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เต็มที่แต่ใช้แล้วนะครับ ก็คือตรงไหนที่ใช้ก็คือตัวแรกที่วิ่งเข้ามาปั๊บก็จะวิ่งเข้าหาโหมดตัวนี้ก่อนนี่ฮะอ่า นี่คืออตัวแปรหนึ่งตัว แล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัว สถานะของ แอล อี ดี ตัวนี้ว่า แอล อี ดี ของเรานั้นจะให้ติดหรือดับจะต้องมีตัวสถานะตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกอยู่ แล้วตัวต่อมาก็คือโปรแกรม ที่จะเก็บนะ address ที่จะเก็บค่าโปรแกรม อย่างเช่นโปรแกรมที่ หก อย่างเงี้ยเอาไปเก็บในบรรทัดนี่ฮะเป็นเป็นเสมือนบรรทัดนะ Memory ตัวนี้ก็คือเราไว้ใช้สำหรับเก็บแบบเขาเรียกว่า e square prom สำหรับตัวนี้ หลังจากนั้นก็เข้าฟังก์ชัน setup ฟังก์ชัน setup มันก็จะมี สอง ตัวเพื่อที่จะเรียกใช้ L แอล ซี ดี สอง ตัวนี้ แล้วก็คำสั่ง pin mode นะครับ ซึ่งคำสั่ง pin mode เนี่ยมันก็จะเป็น direction เดี๋ยวว่างๆ ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง การใช้ pin mode เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญมาก เราเราแค่รู้ว่ามันมัน pin mode ให้เป็น in ให้เป็น out แต่ลึกๆ วงจรมันเป็นยังไง register มันเป็นยังไง เวลาเราสั่ง register มันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เยอะแยะมากมายที่เราจะ จัดการกับมัน แต่ละขามีความต้องการยังไงนะฮะเราทำให้มันค้างไม่ค้าง มันเยอะแยะมากมายสำหรับเจ้าตัว pin mode ตัวนี้ แต่พอโปรแกรม Arduino มันดูง่าย มันดู simple แต่ในความ simple มันทำให้เราคิดอะไรไม่ออก นี่คือสาระสำคัญ นี่คือคำสั่ง pin mode แล้วตัวต่อมาก็คือตัวโปรแกรม read ค่าจากบรรทัดที่ผมบอกบรรทัดที่ หนึ่ง ของ e square prom มาเก็บไว้ในเจ้าตัวโปรแกรม นี่คือทำครั้งแรกเวลาเปิดเครื่องเท่านั้น อ่า นะฮะ ส่วนโปรแกรมนี่คือฟังก์ชันโหมด มันก็จะ สั่งงานปกติ อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญ อันนี้คือการกดปุ่มโปรแกรม up down ที่ผมบอกนั่นแหละฮะ แล้วก็พอกด up down เสร็จแล้วก็เก็บค่าไปในเจ้าตัว e square prom บรรทัดที่เท่าไหร่ บรรทัดที่ หนึ่ง เราเปลี่ยนทุกครั้งมันจะเก็บค่าทุกครั้งสำหรับ e square prom ตัวนี้ ตัว down ก็เหมือนกัน เก็บทุกครั้งที่มีการกด แล้วหลังจากนั้นฟังก์ชันตัวนี้คือฟังก์ชัน เพื่อที่ให้มีการนับว่าค่าเขาเขา on ตัวเนี้ยมากกว่าค่าที่เราตั้งในโปรแกรมหรือเปล่า ค่าที่เราตั้งไว้ในโปรแกรมหรือเปล่า นี่คือสาระสำคัญพอเราเก็บไว้ในโปรแกรมเสร็จแล้ว เราเก็บเอ่อเราเก็บไว้ในโปรแกรมเสร็จแล้ว มันจะทำการเปรียบเทียบค่า แล้วค่าตัวนี้มันอยู่ที่ไหน ค่าตัวนี้มันจะเหมือนกับทำการ toggle ตัวนี้เหมือนจะทำการ toggle ถ้าสมมุติว่าค่าเขาเนี่ยมากกว่าค่าเขาเซตสมมติว่าเซตไว้ที่ห้าสิบเขาเซตตัวเนี้ยเขา set on เนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย นี่ฮะนี่ฮะอยู่ที่โปรแกรมที่ หนึ่ง สมมุติว่าเป็นโปรแกรมที่ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบพอมันวนมาถึง ห้าสิบ รอบแล้ว เนี่ยฮะพอมันวนมาถึง ห้าสิบ รอบพอมาถึงรอบที่ ที่ ห้าสิบเอ็ด ค่าเจ้าตัวเขา on เนี่ยมากกว่าค่าที่เซตไว้แล้วพอค่าเซตไว้แล้วมันทำให้ตัวนี้เป็นจริงพอเป็นจริงปั๊บมันก็จะเซตให้ค่า on มีค่าเท่ากับศูนย์พอมีค่าเท่ากับศูนย์แล้วมันส่งผลอะไรนี่ มันส่งผลว่าคือการเริ่มต้นใหม่ให้มีการนับใหม่เคลียร์ตัวเองอะเคลียร์ตัวเองไม่มีค่าเท่ากับศูนย์เสร็จแล้วบอกว่าเฮ้ย status แอล อี ดี ตอนนี้ให้มีค่าเท่ากับหนึ่งนะแล้วก็สั่งให้ แอล อี ดี มันติดขึ้นมา แอล อี ดี on แล้วก็เคลียร์ค่าหน้าจอ พอเคลียร์ค่าหน้าจอเสร็จแล้วนี่ฮะ status ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญ พอพอ status เท่ากับหนึ่งปั๊บมันก็จะทำการให้ไปสั่ง count off เนี่ยก็จะวนอย่างเงี้ยอยู่ตลอดวนไปวนมาสลับกันทำงานคนละฝั่งฝั่ง on ทำครั้งหนึ่งฝั่ง off ทำครั้งหนึ่งสลับไปสลับมากันอยู่ตลอดเวลาสำหรับโปรแกรมเนี้ยนี่ฮะวิ่งตาม table นี่ฮะตาม table เราสามารถที่จะจัดการได้เจ้าตัวคาบเวลาของ table ตัวนี้ จบเลยครับโปรแกรมแบบสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ